สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่นา The Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะพี่นาก็จะมาอัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าสนใจนะครับ รอบนี้นะจะเป็นของ Bandai ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นของลุงบันทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้นะฮะ ลุงบันนะครับออกสินค้ามาแบบ รัวๆเลยเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม อ่าเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือเป็นงานเกรด อาร์ จี นะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอเปียนกันดั้มนั่นเองนะครับ ก็สินค้าก็จะราคาประมาณราคาพิเศษนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ถ้าพรีออเดอร์ตามร้านค้าต่างๆไปนะครับ ก็สินค้าก็จะวางจำหน่ายประมาณเดือนกันยายนนะครับ สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมนี่กันดั้มเอเปียนนะครับ ดูจากรูปร่างนะ รูปลักษณ์เนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมว่า detail ดีกว่า Master Grade ที่ออกมา ก่อนหน้านี้อีกนะครับผมแหม detail มันจัดจริงๆนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้นะเพราะว่า Master Grade ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือ มันก็นานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานใหม่ ของ กันดั้มเอเปียนนะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ความพิเศษของมันนะครับ detail เยอะจริงๆนะครับ นะ detail เยอะจริงๆ แล้วก็มันสามารถแปลงเป็น Mobile Armor ได้ด้วยนะครับผมสำหรับกันดั้มเอเปียนตัวนี้นะ อ่าเป็นมังกรสองหัวนั่นเองแหมสุดๆนะครับ ผมก็นะ เล็งๆไว้เหมือนกันสำหรับกันดั้มเอเปียนนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นตัวแรกนะครับสำหรับกันดั้มเอเปียนถ้าใครชอบก็ไปจัดกันเลยนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่เอาใจสายอนิเมะสักหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบแล้วก็จะพรีออเดอร์เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นงานของ Bandai Figure Standard นะครับ เอ็ม พี ไฟว์ Exodia นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ รูปแบบสวยงามมากๆนะครับสำหรับตัว Figure Standard ตัวนี้นะครับ ราคาที่เปิดราคาพิเศษก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทประมาณนี้นะครับ ของจะเข้าประมาณสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ จากรูปแบบนะครับแม่สวยงามจริงๆสำหรับ Exodia สำหรับ Exodia ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครในเกมการ์ดนะครับ จากเรื่องยูกิโอะนะครับเกมกลคนอัจฉริยะนั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบต่างๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆตัวนี้นะครับสำหรับ Exodia ตัวนี้ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เซนก็สูงประมาณสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับ ประมาณ Master Grade นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบนะ เป็นแฟนยูกิโอะก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับ ตัวนี้นะไปกันต่อที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ Bandai Full Mechanic นะครับหนึ่งต่อร้อย Forbidden Gundam นะครับผมอ่าตัวนี้ราคา pre ก็จะเปิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอ่าสินค้าก็จะเข้าสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมก็รูปแบบก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ แปลงเป็น Mobile Armor ได้นะครับ เออสวยสวยตัวนี้ แม่ detail จัดจริงๆนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับผมค่อนข้างชอบสีสันแล้วก็รูปทรงของมันนะสามารถแปลงแปลงร่างเป็น Mobile Armor ได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ Full Mechanic นะครับ Forbidden Gundam นะครับผมถ้าใครชอบตัวนี้นะครับแล้วก็ชอบซีรีส์ Full Mechanic นะครับหนึ่งต่อร้อยก็ไปจัดกันได้เลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับที่เป็น Pre-order ของ Bandai นะครับทีนี้มาที่เกรด เอส ดี ซี เอส กันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็น Gundam Banshee นะครับแล้วก็ Banshee Non นะครับผมก็สินค้าก็จะมีราคาประมาณหกร้อยบาทนะครับ ของจะเข้าประมาณกรกฎาคมสองพันยี่สิบสามนะตัวนี้ก็มีรูปแบบที่สวยงามเหมือนกันนะครับน่ารักทีเดียวนะครับ เอส ดี ซี เอส นะครับตัวนี้ ถ้าใครที่ชอบ เอส ดี อยู่แล้วนะครับหรือต่อ เอส ดี อยู่แล้วตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดอีกแล้วนะครับสำหรับ Gundam Banshee เอส ดี ซี เอส นะครับผม อ่ะตัวต่อไปนะครับเป็น Bandai Figure Standard นะครับนวลเองนะครับเป็นสาวน้อยนะสาวน้อยราคาพิเศษก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ สินค้าก็จะได้ประมาณสิงหาคมสองพันยี่สิบสามนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมไม่มีข้อมูลนะว่าน้องคือใครอะไรยังไงนะครับน่าจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งในอนิเมะของกันดั้มนะถ้าใครมีข้อมูลก็ บอกผมหน่อยละกันว่าตัวนี้น้องเป็นน้องเป็นอะไรกันแน่นะครับน้องเป็นตัวละครจากอนิเมะเรื่องไหนกันแน่นะครับของกันดั้มนะครับผม น้องมีชื่อว่านัวหรือเปล่านะออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับแต่ว่ารูปแบบของน้องเนี่ยเป็น Figure Standard นะรูปร่างของน้องเนี่ยค่อนข้างสวยงามน่ารักเลยทีเดียวนะครับถ้าใครเก็บสายนี้อยู่แล้วก็ นะไปจัดกันเลยนะครับสำหรับงาน Bandai Figure Standard นัวนั่นเองนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับเป็น Figure Standard เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของดิจิมอนนะครับผมอันนี้เป็น Figure Standard Black War Greymon นั่นเองนะครับสินค้าก็ราคาไม่แพงนะครับเปิด pre ราคาพิเศษอยู่ที่หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสินค้าก็จะได้รับประมาณสิงหาคมสองพันยี่สิบสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Black War Greymon นะนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนดิจิมอนหรือเก็บลายนี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ Black War Greymon นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น High Grade นะริวจินมารุนั่นเองนะครับผมก็เป็นอนิเมะเรื่องดังในอดีตเหมือนกันนะเรื่องนี้นะครับผมสำหรับวัตรุเทพบุตร อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหุ่นของวัตรุนะริวจินมารุนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้เป็นเกรด high grade นะครับก็ ราคาพิเศษที่เปิดจองพรีออเดอร์อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทนะครับสินค้าก็จะเข้าประมาณกรกฎาคมสองพันยี่สิบสามนะครับผมใครที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องวัตรุนะครับผมก็ชอบหุ่นของริวจินมารุเนี่ยก็มาเก็บกันได้สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่เมื่อก่อนมันดูเท่มากเลยนะ <laughs> แต่ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยชอบหุ่นทรงทรงเนี้ยชอบหุ่นแบบ ที่มันสมส่วนมากกว่านะครับอ่ะตัวนี้น่าจะ น่าจะไม่โดนใจผมเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่อาจจะเอาเหมือนกันนะครับผมอ่ะไปที่ตัวต่อไปกันเลยครับตัวต่อไปนะครับเป็น Figure Standard อีกแล้วนะครับ Figure Standard Ultraman Z Original นะครับผมก็สินค้าก็ราคาเปิด pre ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับของก็จะเข้าสิงหาคมสองพันยี่สิบสามเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในซีรีส์ของอุลตร้าแมนนะ Bandai Figure Standard นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบก็ไปจัดกันเลยนะครับอ่ะโอเคครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของอของพรีออเดอร์ของ Bandai นะครับผมซึ่งออกมารัวเลยนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นลุงบันออกมารัวขนาดนี้มานานแล้วนะมาสักพักแล้วนะครับผมตัวที่หนึ่งนะครับก็คือกันดั้มเอเปียนนะครับ อาร์ จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือ Bandai Figure Standard นะครับ Amplify Exodia นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับ Full Mechanic นะครับหนึ่งต่อร้อย Forbidden Gundam นะครับผมแล้วก็ ตัวต่อไปนะครับเป็น เอส ดี ซี เอส Gundam Banshee นะครับ อ่าต่อมานะครับเป็น Bandai Figure Standard นัวนะครับสาวน้อยนะครับผมอ่าอีกตัวนึงนะครับเป็นอ่า Figure Standard เหมือนกันนะครับ Black War Greymon นะครับ แล้วก็ เอช จี นะครับ High Grade ริวจินมารุนะครับอ่าจากนั้นก็จะเป็น Bandai Figure Standard Ultraman Z Origin นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Bandai ที่กำลังเปิดพรีอยู่ตอนนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ไปจับไปจองกันได้นะครับสำหรับร้านต่างๆที่เพื่อนๆนะครับก็ติดตามหรือว่าซื้ออยู่นะครับผมก็ ขอให้มีความสุขนะครับสนุกกับการเล่นโมเดลนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลนะครับ ของพรีออเดอร์ที่น่าสนใจหรือว่าสินค้าอะไรต่างๆนะครับหรือการรีวิวอะไรต่างๆที่ออกมาใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพี่นาก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ